ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 27 มิถุนายน 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดเด้อพี่น้องแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าบ่มักบ่ชอบให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านขา เลขเด่นประจำวันก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้อง เรามาดูค่ะทุกคน เรามาดูวันที่ 26 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 26 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 9 เด่นรอบบ่าย 9 และ 0 รอบเช้ามา 7 9 7 0 4 นะคะ ทุกคนเด่นมา 9 เข้าคู่ 97 ค่ะทุกคนคู่ตัวไม่เด่นนะพี่น้อง เสียดายมากนะคะ ทุกคนมาเข้า 04 ของรอบบ่ายค่ะพี่น้องเพียคายุพี่ <laughs> รอบบ่ายนะคะ จะให้ 9 และ 0 มา 4 4 9 2 5 วันนี้มาเลขเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคน 9 4 4 9ยังจังเลยพี่น้อง เอาคักๆนะคะ ทุกคน ใจชอบหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ ทุกคนเวลาเข้าดีเข้าสะใจมากนะคะ ทุกคนเวลาหลุดก็หลุดสะใจเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะขนาดใจเล่นไม่เป็นใจยังสะใจนะคะ พี่น้อง เรามาต่อนะคะ วันที่ 27 นะคะ ทุกท่านจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่ 0 และ 7 รอบเช้านะคะ มาดูความน่าจะเป็น 01 08 05 00 09 04 7 นะคะทุกท่าน 70 71 78 75 79 74 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 8 ค่ะ 10 17 14 19 15 12 8 นะคะ 81 80 87 85 84 89 ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 07 18 01 08 70 71 78 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ8 10 17 81 80 87นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทุกท่านค่ะเรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะทุกท่านสำหรับ5กับ0นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ7เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น05 00ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน0550รอบบ่ายนะคะ7นะคะทุกคน7570ยังไม่ถึงรอบบ่ายนะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น7007นะคะ1กับ8รอบบ่ายและ5กับ0เด่นประจำวันเป็น1510ติดคู่ตัวเด่น1001นะคะทุกท่าน8ค่ะ8580ติดคู่ตัวเด่น8008นะคะ เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่พี่น้องสิมักนะคะพิจารณาได้นะคะพี่น้องค่ะใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้แล้ว ถ้าท่านไหนมีคู่ในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็ จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนเด้อพี่น้องค่ะคนเฮามักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง VIP วันที่ 27 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ